หาหาไหม อันนี้
มันกำลังโตลูก มันไม่มีลูกดำๆ
นี่ไงเจอแล้วอีกลูกหนึ่ง
ไหนหาสิ
อ่ะ
กินได้เออ
เที่ยว
โอ้ยูกิเก่งจัง บรรยากาศนะคะบ้านสวน อันนี้ป่ายางค่ะ นุ่นบ้าน อันนี้เบบี เบบีชื่ออะไรคะ แนะนำตัวสิ ชื่ออะไรคะเบบีนะ เอ้ย มีดังด้วย ฟิลเตอร์นี่ดี ถ้าใครสนใจก็แอปพลิเคชัน โซดานะคะ แอปพลิเคชันโซดาค่ะ แล้วก็ไปเลือกสไตล์เอา
มัน
นี่มีบ่อปลาด้วยเอา
มันนมหวาน
บ่อปลาเมื่อกี้
มันนมหวานมากเลย
มันหมดแล้วมั้งลูก
มันนมหวานมาก
มามา
อีกของต้นนี้ต่อ
ต้นนี้ ต้นไหนมันไม่มีแล้วนี่มันหมดต้นแล้วลูกเอ้ย
มันยังไม่หมดต้น
แม่แม่ว่ามันหมดแล้ว
ยังไม่หมดต้น
โอ้เราเราไปดูต้นข้างบ้านตรงนู้นดีกว่า ไป ไปดูต้นข้างบ้านตรงนู้นไป นะ โอ้ยระวัง เดินระวังค่ะ บายบายคุณปาก่อน บายบาย
บ๊ายบายคุณป้า
ค่ะ ฟิลเตอร์นี้ดีนะคะ ทำไฮไลท์ดั้งแล้วก็ ทำ dolly eye แล้วก็ทาปากแล้วก็ อุ๊ย ระวังลูก แล้วก็ แล้วก็ทำขนตาให้ด้วยค่ะ ดีดีอ่ะ สวนยาง สวนยางของคุณยายค่ะ และนี่ก็แดกน้าย ยี่จ้าง ยิ้มดิ เย้ สวยจังเลยลูก เออ สวยเพราะฟิลเตอร์ดีกว่า มีฟิลเตอร์แต่ก็ยังไม่สวย เนอะ ว้าย <laughs> ไปไปไป รู้สึกว่าหลังไม่ รู้สึกว่าหลังไม่ตรง รู้สึกว่าหลังค่อม ยูเห็นปลาไหมยายถามนะ
เห็นป้า
นี่มาหน้าบ้านเรา
เห็นมาก
เก็บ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  เก็บอาหารปลาก่อน เก็บอาหารปลา ระวังเลิก ฟิลเตอร์เราก็จะแบบ ปลอม น้องมาทางนี้ เอาไม่ทำไม่ทำไม่ทำอะไรนั่น ไม่เอาพอแล้วให้อาหารปลาปลามันจะอ้วกแล้วลูก ปลามันจะอ้วก เก็บเก็บปลามันจะอ้วกมา ไปหามันเบอร์ ปลอมมากกับฟิลเตอร์ปลอมมากโอ้ยคันหัว
ในหลังบ้านนั่นแหละ
นี่ มันอยู่ข้างบ้านลูก น้องเราแม่แม่ดูดิ อันนี้คือวิวหน้าบ้านนะคะ จะเป็นแบบหนองน้ำสาธารณะหมู่บ้าน ไป มีวัดด้วยค่ะ หนองน้ำสาธารณะหมู่บ้าน
หามัมเบอรี่กินกันดีกว่าค่ะคุณแม่
เชิญค่ะ
นี่ไงต้นหูกวาง
ต้นหูกวาง อันนี้มันไม่ใช่ต้นหูกวางนี่มันต้นสักลูก อันนี้ต้นสักค่ะไม่ใช่หูกวาง daddy daddy สอนว่าเป็นต้นหูกวางเหรอลูก มันคือต้นสักลูกไม่ใช่ต้นหูกวางลูก daddy น้องไม่ไม่ค่อยรู้จะรู้จักต้นไม้หรอกดูทรงอุ้ยกิ้งกือกิ้งกือ กิ้งกือออกแล้วเหรอ นี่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 มันเบอรี่ตรงนี้เต็มเลยนี่ยูยู ยูยูพูด love การกินมันเบอรี่โอ้มันเบอรี่ ยูยูยังเอาบะหอดแม่ จะกินไหม
อยากกิน
เราจะเห็นความปลอมของฟิลเตอร์อยู่เป็นระยะระยะนะคะทุกคน โอเคกัน
ให้แม่แม่หยิบให้
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่แม่หยิบให้กันแต่แม่แม่ก็เตี้ยเหมือนกัน
ดูหวานหวาน
อ่าอ่าอ่า ทำไมไม่ขอบคุณก่อนล่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอเค ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเก็บมันเบอรี่ให้ยูยูกินก่อน
มันมีตรงนี้ด้วย
ค่ะ บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย
โน้
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
เราต้องมอมเบอรี่อยู่ตรงนี้
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
มอมเบอรี่
กดติดตามกด subscribe ให้ยูกิด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ๋อนี่
จ้ะ
มันมี